เป็นเบาหวานเขามีอาการยังไงคะ
ปัสสาวะบ่อยค่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ค่ะ
นอนไม่เต็มที่ค่ะวะ
แสดงว่าอย่างนี้เราก็เพลียสิ
ค่ะเพลียค่ะ
แล้วลองทานหลังจากที่ทาน KO ไปเกิดอะไรขึ้น
ก็ดีขึ้นค่ะ
คุณป้านี่เกือบ200แสดงว่าเป็นเบาหวานแต่ณตอนนี้101เอาก็เรียกว่าปกติแหละค่ะอย่างนี้ดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจ KO ไปแค่2กล่องเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มั่นใจใน
ค่ะ
KO ไหมคะ
ค่ะมั่นใจค่ะ ลองดูนะคะ เพราะว่าดิฉันลองดูแล้ว ดีขึ้น ดีใจมากๆค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดหัวบ่อยๆ เวียนหัวบ่อยๆ จะลุกขึ้นยืนทีนึงก็มีอาการวูบบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากัน สามารถทานตัวนี้ได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาทุกท่านนะคะมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะที่เป็นเบาหวานแต่ที่ตื่นเต้นก็คือว่าเพียงแค่ทาน KO ไป2กล่องเท่านั้นค่ะอาการเบาหวานกลับมาเป็นปกติค่ะแล้วตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่าน้ำตาลเราเท่าไหร่คะ
100 กว่าค่ะ
กว่าเท่าไหร่คะ
170มั่ง 80มั่ง
เรียกว่าเกือบจะ200เลยนะคะคราวนี้พอเราเป็นเบาหวานแล้วอาการของคนที่เขาเป็นเบาหวานเขามีอาการยังไงคะ
ค่ะ ปัสสาวะบ่อยค่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ค่ะ
นอนไม่เต็มที่ค่ะวะ
แสดงว่าอย่างนี้เราก็เพลียสิ
ค่ะเพลียค่ะ
คราวนี้ล่ะพอหมอบอกว่าเราเป็นเบาหวานปุ๊บคุณหมอเขารักษายังไงหรือว่าเขาให้เราดูแลร่างกายยังไงอะคะ
เขาให้ลดอาหารทุกอย่าง
ค่ะ
แบบให้ลดครึ่งหนึ่ง
อย่างเช่น
ขนมปังครึ่งหนึ่ง สมมุติว่า2แผ่นลดไปแผ่นหนึ่งอาหารทุกอย่าง
อืม
สมมุติว่าผลไม้เอ่ย ข้าวเอ่ย
อืม
ให้ลดครึ่งหนึ่ง
โอ้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำไมคะมัน
ลงรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจอ่ะ
<chuckles> ลำบาก
ลำบากใจอ่ะ
มันต้องคอยควบคุมอยู่ตลอด
ควบคุมอาหารอยู่เรื่อย
แต่ก็ทำได้ไหมคะ
ทำได้ไม่เต็มที่ค่ะ
อืมแล้วทีนี้ทำอย่างนี้อยู่กี่ปีคะ
3 ปีค่ะ
เป็นยังไงคะผล
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้นก็ยัง
ค่ะ
ค่าน้ำตาลก็ยังอยู่แบบนี้อยู่
ยังอยู่แบบนี้อยู่ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงถึงได้มาทาน KO อะคะ
ก็ลูกชายซื้อมาให้ค่ะ
อ่าฮะแล้วลองทานหลังจากที่ทาน KO ไปเกิดอะไรขึ้น
ก็ดีขึ้นค่ะ
ฉันเห็นผลแล้วตื่นเต้นมากๆแล้ววันนี้คุณป้าเอามาให้เราดูด้วยนะคะจะเห็นว่าค่ามันกลับมาอยู่ที่101แล้ว นั่นหมายความว่าเป็นค่าของคนปกติเพราะว่าคนปกติค่าเขาจะไม่เกิน100แต่ถ้า100ขึ้นไปไม่เกิน125คือภาวะเสี่ยงเป็นเบาหวานแต่คุณป้านี่เกือบ200แสดงว่าเป็นเบาหวานแต่ณตอนนี้101เอาก็เรียกว่าปกติแหละค่ะอย่างนี้ดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจ KO ไปแค่2กล่องเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มั่นใจใน
ค่ะ
KO ไหมคะ
ค่ะมั่นใจค่ะ
งั้นฝากความมั่นใจไปถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ให้ทาน เคโอ นี้ ลองดูนะคะ เพราะว่าดิฉันลองดูแล้วดีขึ้นดีใจมากๆค่ะ
ดีขึ้นดีใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้นะคะมีอาการปัสสาวะบ่อยก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานลองไปตรวจเช็คอยู่แต่ถ้าใครทราบแล้วว่าตัวเองเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็พยายามด้วยตัวเองแล้วในการ จำกัดอาหารแต่ก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะลองนะคะลองมาทาน KO ดูนะคะป้าอุดมเป็นมาแล้ว3ปีนะคะเบาหวานดีขึ้นได้ด้วย KO 2 กล่อง
สวัสดีค่ะผึ้งนะคะจากศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ KO ฟื้นฟูระบบในร่างกายนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดหัวบ่อยๆเวียนหัวบ่อยๆจะลุกขึ้นยืนทีนึงก็มีอาการวูบบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเวลาแบบนั่งนานๆนอนนานๆก็มีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าแสดงว่าระบบในร่างกายของเราอะค่ะมันไหลเวียนไม่ดีใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะสามารถทานผลิตภัณฑ์ KO ตัวนี้ได้เลยหรือว่าใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นอยู่นะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0858400659 ผึ้งรับสายเองค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO อาหารเสริมดีท็อกซ์บำรุงเลือด ที่คัดสรรสารสกัดที่มีสรรพคุณในการดูแลระบบเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกายง่ายๆทุกวันด้วย KO วันละ1แคปซูล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ KO ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สุภาพสตรีทานแล้วเวลาประจำเดือนมาจะปวดท้องน้อยลง ผิวขาวขึ้น ใสขึ้น ลดสิวอักเสบได้ดีขึ้น ผิวเรียบเนียน หลับง่ายขึ้น หลับสบาย หลับลึก ตื่นมาไม่เพลีย ป้องกันไข้หวัดต่างๆได้ดี KO อาหารเสริมดีท็อกซ์ให้ร่างกายของคุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 พี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือน พอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
สวัสดีค่ะผึ้งนะคะจากศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ KO ฟื้นฟูระบบในร่างกายนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดหัวบ่อยๆเวียนหัวบ่อยๆจะลุกขึ้นยืนทีนึงก็มีอาการวูบบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเวลาแบบนั่งนานๆนอนนานๆก็มีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าแสดงว่าระบบในร่างกายของเราอะค่ะมันไหลเวียนไม่ดีทีนี้ผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้สามารถไปทำให้ระบบในร่างกายของเราไหลเวียนได้ดีไป ลดไขมันนะคะใครที่กินพวกยาความดันอะไรพวกนี้ยาแก้เวียนหัวอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่หายเนี่ยไม่ทราบสาเหตุว่าเราเป็นอะไรสามารถทานผลิตภัณฑ์ KO ตัวนี้ได้เลยหรือว่าใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นอยู่นะคะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0858400659 ผึ้งรับสายเองค่ะ
ก่อนเริ่มทานนะคะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้วแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ 38 ครั้งต่อชั่วโมงเข้าแลบมาแล้วแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอนเพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง 72 ชั่วโมงคือไม่มีความง่วงเลยแต่ร่างกายอยากหลับคือเป็นแบบนี้มา 3 ปี
3 ปีแต่ว่าในช่วง3ปีนี้ก็คือคุณปิ๋วก็มีการ
3 ปีค่ะ ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะคุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้วแล้วก็ไขมันในเลือด 230 แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือดก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
KO ตัวเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วง1เดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้า1เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน1เม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา3เดือนพอหลังจาก3เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิทเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิทแต่พอเราทาน KO เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละแล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอน7โมงได้แต่เราตื่นนอนตอน7โมงได้หลังจากที่เราทาน KO มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
เริ่มปรับสมดุลค่ะ ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนเนี้ยจากตอนแรกนะคะที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนื้อ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้า2เม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ อืม
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิ๋วมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆเพื่อจะได้ใช้วิธีในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัดค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี 3 ส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เลือดประกอบด้วยน้ำเลือดหรือพลาสมาและเม็ดเลือด ซึ่งประกอบด้วยเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีนและเหล็ก มีชื่อเรียกว่าเฮโมโกลบิน ก๊าซออกซิเจนจะรวมตัวกับเฮโมโกลบิน แล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกาย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO